คืนดาวสู่ฟ้าประวัติค่อมชวนชื่น ตลกผู้สร้างรอยยิ้ม วงการตลกเศร้าหลังสูญเสียบุคคลสำคัญน้าค่อมชวนชื่น ที่จากไปอย่างสงบในวัย หกสิบสาม ปีหลังป่วยโควิด สิบเก้า สร้างความเสียใจให้กับคนในครอบครัวพี่น้องศิลปินตลกและแฟนๆทั่วประเทศสำหรับค่อมชวนชื่นหรือน้าค่อม หรือบางคนก็เรียกว่าน้าเหยินนะเป็นตลกขวัญใจคนไทยทุกรุ่นทุกวัยนะครับ เจ้าของวลีเด็ดไอสัตว์นะครับ ไม่ว่าใครเจอนะ ต้องให้แกด่าคำนี้แทบทุกคนนะครับ ไม่เว้นแต่คนดังๆในวงการบันเทิงเช่นกันน้าค่อมมีชื่อจริงว่าอาคมปรีดากุลเกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ เป็นคนจังหวัดนครศรีอยุธยานะครับ โดยหลังจากเรียนจบชั้นป หนึ่ง ได้ตัดสินใจเลิกเรียนและไปเป็นลิเกตามอาชีพของพ่อแม่ ด้วยการเป็นตัวโจ๊กนะครับ เป็นตัวตลกในวง ซึ่งก็สร้างชื่อเสียงให้พอสมควรน้าค่อมได้เข้าสู่วงการตลกด้วยการชักชวนของจิ้มชวนชื่น และหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ได้ยึดอาชีพตลกเป็นอาชีพหลักนะครับน้าค่อมเนี่ยคร่ำหวอดในวงการตลกมานานถึง ยี่สิบ ปีนะครับ ชื่อเสียงของน้าค่อมนะครับทำให้งานในวงการบันเทิงเนี่ยตามมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นละครและภาพยนตร์อีกมากมายหลายเรื่อง โดยเฉพาะการแสดงที่แจ้งเกิดให้กับตลกคนนี้นะครับ ก็คือเรื่องเจ็ดประจันบานนะครับ กวาดรายได้ไปถึง ห้าสิบแปด ล้านกันเลยทีเดียว ทำให้เกิดภาคต่อก็คือเรื่องเจ็ดประจันบานสองนะครับด้านชีวิตสมรสนะครับน้าค่อมเนี่ยสมรสกับนางประภาสีปรีดากุล และมีบุตรด้วยกัน สาม คนนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับน้าค่อมเคยล้มป่วยเมื่อตื่นขึ้นมาก็พบอาการที่ผิดปกติปากเบี้ยวสมองเบลอทำให้ต้องรีบรักษาตัวด่วนและตรวจพบว่ามีเส้นเลือดในสมองตีบและปอดอักเสบนะครับน้าค่อมก็รักษาตัวจนอาการดีขึ้น และดูแลตัวเองอย่างดีเรื่อยมา และยังคงทำงานในวงการบันเทิงและเล่นตลกมาเรื่อยๆนะครับ และเป็นตลกคนหนึ่งเนี่ยที่มีงานแน่นเอียดกันเลยทีเดียว แต่เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาน้าค่อมก็ทำเอาหลายคนเป็นห่วงและส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามนะครับ หลังลูกสาวนะครับได้แจ้งผ่านอินสตาแกรมว่าคุณพ่อติดเชื้อโควิด สิบเก้า และกำลังเข้ารับการรักษาอยู่ ซึ่งในช่วงแรกนะครับอาการป่วยไม่น่าเป็นห่วง แต่หลังจากนั้นนะครับอาการน้าค่อมก็ทรุดลงเรื่อยๆนะครับ จนในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ลูกสาวก็ได้แจ้งว่าน้าค่อมเชื้อลงปอดต้องเข้าการรักษาในห้อง ไอ ซี ยู ด่วน และต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น และในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ครอบครัวได้แจ้งการอัปเดตอาการของน้าค่อมที่ทรุดลงปอดอักเสบมาก และมีภาวะไตวาย แพทย์ได้ทำการช่วยเหลือและรักษาอย่างเต็มที่เรื่อยมา แต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้นะครับ กระทั่งวันที่ สามสิบ เมษายนเนี่ยลูกสาวได้แจ้งว่าน้าค่อมจากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัววงการตลกและแฟนๆทั่วประเทศ แม้โควิด สิบเก้า จะพรากน้าค่อมไปจากคนที่รักแต่ชื่อของค่อมชวนชื่นจะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง